สวัสดีค่ะ มาพบกับ Boss Baby
สวัสดีค่ะ มาพบกับ Boss Baby อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะมาพูดถึงปัญหาเรื่องผมกับคิ้วที่มีปัญหากันมากๆเลย เพราะว่าเด็กหลายคนเกิดมาคิ้วไม่มีผมบาง ผมขึ้นช้า น่าจะเป็นปัญหากับคุณพ่อคุณแม่หลายๆบ้านนะคะ ที่เป็นปัญหาเหมือนกัน
ลูกเราก็เป็นหนึ่งคนที่มีปัญหานะคะ เกิดมาผมบาง คิ้วบางนะคะ
กังวลมากว่ากลัวลูกจะคิ้วไม่สวย ยิ่งลูกผู้หญิงนะ ยังไงแล้วก็คุณแม่กังวลแน่นอน แล้วก็ผมขึ้นช้า อย่างซีรีนเนี่ย ตอนแรกไม่มีผมเลย ผมขึ้นช้ามากจนมีแต่คนทักว่านึกว่าลูกผู้ชาย แบบโอ้ลูกชายน่ารักจังเลย แม่นี่แบบอ้าว <laughs> ติดโบไปแล้วก็ยังดูไม่ออกว่าเป็นผู้หญิงนะคะ เดี๋ยวนี้นะคะ คงไม่ต้องไปนั่งหาดอกอัญชันมาล้างมาหาซื้อให้วุ่นวายนะคะ เดี๋ยวนี้เขาก็มีผลิตภัณฑ์ที่มาช่วยให้คุณพ่อคุณแม่ได้แบบสะดวกสบายยิ่งขึ้น ประหยัดเวลาในการใช้มากขึ้นนะคะ เมื่อก่อนนะคะ เด็กที่คิ้วบางผมบางนะคะ ก็จะใช้ดอกอัญชันนะคะ ที่จะเอามาเขียนคิ้วให้เด็กเนาะ ก็ต้องมีเอาไปหาซื้อก่อนไปเก็บมาเพื่อมาล้างมาบดแล้วก็มาทาคิ้วทาผมให้เด็กนะคะ เพื่อที่จะให้ ผมดกคิ้วดกขึ้นนะคะ แต่พ่อแม่สมัยใหม่นะคะ คงไม่ต้องไปเสียเวลานั่งทำแบบนั้นแล้ว เราคงไม่มีเวลาว่างพอ เดี๋ยวนี้ก็มีผลิตภัณฑ์ที่ช่วยประหยัดเวลาให้คุณพ่อคุณแม่ได้มากขึ้นนะคะ
ตัวนี้คือเซรั่มดอกอัญชันสำหรับบำรุงคิ้วบำรุงผมของเด็กจากแบรนด์ Rikocare เซรั่มบำรุงคิ้วนะคะ จะมาในแพ็กเกจปากกาเป็นแท่งแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีหัวพู่กัน วิธีใช้ก็ง่ายๆนะคะ แค่หมุนตรงปลายนะคะ ก็จะมีเนื้อเซรั่มนะคะ ซึมออกมาตรงปลายพู่กัน แล้วก็สามารถใช้ทาคิ้วให้ลูกได้เลยค่ะ ทาบำรุงได้บ่อยตามที่ต้องการโดยไม่ต้องล้างออกเลยนะคะ
สวยมาก อีกครั้งนะ สวยไหม
และขวดนี้เป็นเซรั่มบำรุงผมมาในขวดหัวปั๊มกดใช้งานง่าย เนื้อเซรั่มบางเบา เนื้อสีใสๆแบบนี้เลย ซึมไวไม่เหนียวเหนอะหนะ เซรั่มดอกอัญชันของ Rikocare นะคะ เขาผลิตจากสารสกัดจากธรรมชาติ 100% ไม่ว่าจะเป็นสารสกัดจากดอกอัญชัน อะโลเวล่า โหระพา และถั่วลันเตา ผ่านการทดสอบแล้วว่าไม่ก่อให้เกิดการระคายเคืองต่อผิวเด็กนะคะ อ่อนโยนปลอดภัยใช้ได้ตั้งแต่เด็ก 1 เดือนขึ้นไปเลย หลังจากที่เราใช้ให้ลูกนะคะ สักประมาณเดือนกว่าๆ สังเกตได้เลยว่ามีลูกผมขึ้น ไหล่คิ้วขึ้น และใช้ต่อมาเรื่อยๆ ก็จะสังเกตได้เลยว่าลูกผมยาวไวขึ้นกว่าเมื่อก่อน ไม่หลุดร่วงง่าย ผมแข็งแรงดำเงางาม และคิ้วจากที่บางๆ ตอนนี้คิ้วดูหนาขึ้น ดกดำเรียงสวยขึ้นมากเลยค่ะ
เหมาะสำหรับเด็กที่มีปัญหาคิ้วบาง ผมขึ้นช้า ผมบาง ลูกที่แพ้ผ้าอ้อมนะคะ มี รอยกัดแหว่งเป็นหย่อมๆนะคะ จะทำให้ผมขึ้นเสมอกันมากขึ้นนะคะ ตัวนี้จะไปกระตุ้นให้รากผมแข็งแรงนะคะ ดำเงางามขึ้น
สำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่กำลังมองหาตัวช่วยให้ลูก ตัวนี้ก็เป็นตัวเลือกที่ดีเลย เขาเป็นสินค้าออร์แกนิก ที่ได้รับการรับรองจากสถาบันชั้นนำของโลก เอาเป็นว่าแม่ๆมั่นใจได้เลยค่ะว่าปลอดภัย 100%
ใครอยากให้ลูกมีคิ้วสวยผมสวยแบบนี้นะคะ ก็ลองไปหามาใช้กันดูนะคะ Rikocare ค่ะ วันนี้ซิลินไปก่อนไหม วันนี้ซิลินลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายเลย บ๊ายบาย ส่งจุ๊บด้วย โอเค
สำหรับคุณแม่ที่ต้องการสั่งซื้อนะคะ สามารถไปดูที่แฟนเพจของเขาได้เลย หรือจะเป็นเว็บไซต์ rikocare.com และอีกช่องทางนะคะ กดเข้าแอป Shopee และ search คำว่า Rikocare ได้เลยจ้า